I'm going in. I'll cover you. Let's go. I'll take the back. There's an ambush. Form up. Help! Spread out. Get in a room. Charge. Cover me. I need a gun. Cover me. Enemy. Don't shoot. Get down. I got a gun. Fall back to safe zone. Fall back. Head towards the mark. Get to the safe zone. Search for vehicles. Form up on me. Retreat.
ทักทายครับคุณอยู่กับ LisaWay อีกแล้วครับผมวันนี้ก็มาทักทายกันยามเย็นแบบนี้นะครับเอาจริงๆมันก็ไม่เย็นแล้วแหละทุ่มครึ่งไปแล้วนะครับนี่แหละครับผมหยิบมาฝากกันอีกหนึ่งเรื่องวันนี้เป็นเรื่องน่ารักน่ารักสดใสมากๆครับพอดีเข้ามาในโลก Twitter นะครับมาปัดฟีดหาข่าวตลิสเนี่ยซึ่งก็ทำเป็นทุกวันอยู่แล้วมาเจอกับอันนี้ครับอาจจะมีหลายคนที่ยังไม่ได้เห็นนะครับหรือว่าใครที่เห็นแล้วนะก็เป็นหน้าตาแบบนี้ครับเป็นเกม PUBG นะครับซึ่งต้องบอกเลยว่าเป็นเกมแบบแนว Battle Royale เนาะเอาตัวรอดที่แบบว่ากระโดดร่มเกมกระโดดร่มอะไรแบบนี้แล้วกันนะครับเนาะก็เคยเล่นอยู่พักหนึ่งนะแล้วก็มีคนเล่นเยอะมากนะครับอ่ะทีนี้ในเกมเนี่ยเขาก็จะมีตัวละครนะครับสามารถที่จะทำการเติมเงินเพื่อที่จะซื้อตัวละครต่างๆซื้อของสวมใส่นู่นนี่นั่นได้นะครับเรียกได้ว่าทำให้ตัวละครมันดูดีขึ้นหรือว่าสวยขึ้นนั่นแหละทีนี้ครับมาว่ากันที่เสียงของตัวละครครับที่ผมเพลให้ฟังไปตอนต้นคลิปนะครับอ่ะเดี๋ยวจะเพลให้ฟังอีกหนึ่งครั้งนะครับก็ต้องบอกว่าทำไมเสียงถึงได้คุ้นแล้วก็น่ารักสดใสขนาดนี้นะครับ
Form up on me. Get in the car. Danger ahead. Excellent work. Same team. Stay alert. I need medicine. I need ammo. I have ammo. I need a scope. I got supplies. I got meds. Bring up voice chat. Bring up voice chat.
ก็เลยคิดว่าเอ๊ะยังไงกันเนี่ยอ้าวสรุปว่านี่คือเสียงของเต้าลิสของเรานะครับของลิซ่านั่นเองต้องบอกว่าตัวละครเหล่านี้เนี่ยเวลาเรามีเสียงพูดเนี่ยก็จะเป็นเสียงต่างๆนะครับไม่ว่าจะเป็นแบบ help ช่วยด้วยนะครับหรือจะเป็นแบบ get into the room เข้าไปในห้องอะไรแบบนี้นะครับซึ่งก็เป็นเสียงต่างๆนานามากมายนะครับซึ่งต้องบอกว่าตาลิสให้เสียงได้แบบว่าแหมน่ารักไปทุกหัวข้อเลยนะครับจะบอกว่าถ้ากดสั่งเพื่อนนี่เพื่อนๆจะฟังกันไหมครับเนี่ยหรือว่าถ้ากดขอความช่วยเหลือนี่น่าจะมีคนวิ่งมาช่วยนะเพราะว่าเสียงน่ารักน่าวิ่งมาช่วยเหลือเกินนะครับเนาะซึ่งเกมเขาก็ใจทำนะครับที่ดึงเอาเสียงลิซ่ามาใส่เอาไว้นะครับตรงนี้เนาะเชื่อว่าทำให้หลายๆคนที่ชอบลิซ่าเนี่ยก็ต้องแบบลองโหลดลองเข้ามาเล่นนะครับถึงจะไม่เล่นก็ลองโหลดนะแค่ทำการกดโหลดบนหน้า Store เนี่ยไม่ว่าจะเป็นใน Play Store หรือว่าเป็นของอ่า Apple Store เนี่ยเขาก็ได้มีแบบมูลค่าเพิ่มแล้วนะครับนะยิ่งมีคนดาวน์โหลดแอปมากเท่าไหร่ก็ยิ่งได้มากเท่านั้นนะครับนี่แหละครับเป็นการดึงผู้คนเข้ามาเล่นเกมเพิ่มอีกแบบหนึ่งนะครับก็ต้องบอกเขาว่าเสียงของน้องเนี่ยสดใส มากๆนะครับในทุกๆอิริยาบถของตัวละครในเกมเลย คือเรียกเสียงไหนขึ้นมาก็สดใสไปหมดเลยครับ เรียกได้ว่าเสียงเนี่ยเป็นเอกลักษณ์แบบสุดๆเลยนะ คือ inner ของลิซ่าเนี่ยคือแบบชัดเจนนะครับ แล้วก็ใครได้ยินเสียงเนี่ยรู้เลยอ๋อนี่คือเสียงน้องลิซ่านั่นเองนะครับ มีคนบอกว่าพอได้ยินเสียงของน้องแล้วเนี่ยทำให้แบบโอ้โห อยากจะเล่นเกมเพิ่มขึ้นมาเลยนะครับนะ แล้วก็มีคนส่วนหนึ่งบอกว่าเฮ้สำเนียงอังกฤษของลิซ่าดีจังเลย แล้วทิ้งท้ายครับความเห็นส่วนตัวของแอดมินนะครับ ไม่รู้ว่ามีใครคิดเหมือนกันหรือเปล่านะ พอได้ยินเสียงพากย์ตัวละครในเกมแบบนี้นะครับ คือทำให้นึกถึงว่าถ้าไปพากย์การ์ตูนแบบดิสนีย์ล่ะเป็นไปได้ไหม คือถ้าพากย์การ์ตูนดิสนีย์นี่แอดมินว่าน่าจะแจ๋วเลยนะครับ คือแบบดูเข้ากับตัวละครที่เป็นตัวการ์ตูนแบบน่ารักน่ารัก อาจจะเป็นตัวละครแบบว่าเจ้าหญิงในวัยเด็กหรืออะไรแบบนี้ผมว่าน่าจะไปได้ดีแล้วก็แจ๋วมากๆเลยครับอ่ะอันนี้ใครจะไปรู้ครับในอนาคตไม่แน่นะลิซ่าอาจจะมีงานพากย์เสียงให้เสียงตัวละครก็ได้นะครับ ซึ่งแน่นอนว่าถ้ามีงานตรงนั้นขึ้นมาเนี่ยน้องต้องทำได้ดีแน่ๆอันนี้กล้ารับประกันเลยนะ นี่ดูจากเสียงในเกมสิน่ารักขนาดไหน คือพากย์แล้วฟังเพลินมากแบบสามารถที่จะกดฟังเสียงตัวละครได้ทั้งวันเลยอะไรแบบนี้นะครับ ก็ให้เสียงได้เพลินๆแบบนี้แล้วก็ฟังแล้วก็สนุกเพลินๆแบบนี้นะครับอ่ะวันนี้เก็บมาฝากกันเบาๆยามเย็นเล็กน้อยครับ เดี๋ยวมาเจอกันใหม่ในส่วนของคลิปถัดไป ใครได้ยินเสียงแบบนี้ในเกมแล้วรับรองว่ายิงไม่ลงแน่นอน ไปแล้วสวัสดีครับ
I'm going in. I'll cover you. Let's go. I'll take the back. There's an ambush. Form up. Help! Spread out. Get in a room. Charge. Cover me. I need a gun. Cover me. Enemy. Don't shoot. Get down. I got a gun. Fall back to safe zone. Fall back. Head towards the mark. Get to the safe zone. Search for vehicles. Form up on me. Retreat.